สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher นินนะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher นินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาอังคารนะคะ ไม่ใช่ เขาอังคารอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานโชคแสนศักดิ์นะคะ นี่ วันนี้ขุดสองคันนะคะ รถเยอะมาก มีทั้งรถดำ มีทั้งรถ 10 ล้อนะคะ แล้วก็มี 12 ล้อด้วย เมื่อกี้ 12 ล้อสวยมาก เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะ 12 ล้อไปเทดินอยู่ นี่ ว้าว รถเพียบ ตอนนี้เราอยู่ใต้ร่มโพธิ์นะคะนี่ <laughs> ร่มโพธิ์ที่แท้จริง ถ้าไม่ได้ร่มโพธิ์ต้นนี้นี่เราแย่เลยนะ เพราะว่าร้อนมาก โคตรร้อน โคตรแบบโคตรร้อนอะทุกคน บุรีรัมย์ร้อนมาก ใครที่ทำงานตากแดดอยู่นี่แบบ พี่โคตรเจ๋งเลยอะที่ทำงานตากแดดได้อะ มันแบบมันร้อนกว่าแบบร้อนกว่าทุกๆปีอะหนูว่าไม่ต่ำกว่า 40 องศานะอะแต่ละวันอะขนาดเรายืนอยู่ในร่มเรายังร้อนเลยอะขนาดเมื่อวานหนูขับมอเตอร์ไซค์ไปตลาดนะ ตอนเย็นเลยนะ ประมาณ 5 โมงกว่าเกือบ 6 โมง ไอร้อนจากถนนคอนกรีตอะถนนลาดยางอะมันตีขึ้นมานะอู้อย่างร้อนนี่ไปแล้ว อันนี้ก็ไปเทไม่ไกลนะ ไม่ไกลประมาณ 5-6 โลมั้งไม่เกิน 10อะตีให้ไม่เกิน 10 โลหรอกเพราะว่าไปเทตรงโรงงานเสื้อผ้า โรงงานผลิตเสื้อกีฬาโอ้ลมแรงเวอร์ทีมงานนี้เขาไม่พักเที่ยงบอกเที่ยงแล้วนะนี่โอ้คันนี้ก็ทำกรองแก้วนะนั่นนะอยู่ข้างบนหัวสองอันแต่คันนี้เขาไม่มีกระเช้ามันเลยไม่บังมันเลยมองเห็นแล้วมันดูอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะคะแต่ถ้าคันไหนที่มีกระเช้ามันก็จะไปแอบอยู่ข้างหลังกระเช้ามันก็จะทำให้แบบก็ยังมองว่าสวยอันนี้มันมองไปเหมือนมีอะไรอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนหัวสองอันนี่อันนี้ก็10 โลนะคะสูงคนไหนที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากติดตามเพจนะคะรถดำรถขุด by Teacher นินนะคะแล้วก็ช่อง YouTube นะคะ Teacher นินนะคะ 10 ล้อนี่ยาวมาก ใส่ดินแบบโคตรเยอะ เพราะว่าเป็นงานเหมานะคะ น่าจะงานเหมาแหละ โอ้ FTR 24 นี่มาแล้ว ฝุ่นๆ เลย มาแล้ว อ๋อ โคตรร้อน เอ้ย คันนี้หกล้อนะ แต่ดูสูงไง เพราะว่าเป็นยางใหญ่นะคะ โอ้ คันนี้ไปแล้ว คันนี้เราจะสวนบ่อยมากเลยนะ เวลาหนูเป็นคนขับรถเราจะชอบสังเกตใช่ไหม หนูจะสวนกับคันนี้โคตรบ่อยเลย ตรงนางรองไง ตรงเส้นนี้ เส้นนางรองละหานทรายนะคะ เวลาขับผ่าน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปขึ้นถนนใหญ่ ขับผ่านทีไร ขาไปก็สวน ขากลับก็สวน เจอกันตลอดเลย แต่บางทีเขาอาจจะจำรถหนูไม่ได้ เพราะว่าหนูกับพี่วุฒิตอนนี้เราใช้รถเก๋งเนาะ เพราะว่าเรายังไม่มีรถใช้ เพราะว่ารถเรายังไม่เสร็จ เอาไปซ่อมอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ นี่ เราใช้คันนี้นะคะ เจอคันนี้ขับเข้าไปในบ่อ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องวิ่งหนีนะคะ ไม่ต้องโทรบอกเถ้าแก่นะคะ รถหนูกับพี่วุฒิเองค่ะ <laughs> เพราะบางทีไปทีมงานที่เราไม่คุ้นอ่ะ เขาก็แบบเหมือนเขาขับหนีเราอ่ะ เหมือนเขาแบบตกใจอ่ะ ว่าใครขับรถตามว่า ไปแล้ว เขาไม่พักเที่ยงกันเหรอคะ หรือยังไง ทีมงานนี้เนี่ย งานเร่งหรือเปล่า หรือว่าเขายังไม่หิวกัน รอข้าวมาหรือเปล่า โอ้ จอดแล้วนี่ จอดพักกินข้าวแล้ว อ้าว แต่คันสีม่วงไม่จอดเลย โอ้ คันนั้นยกดัมแล้ว นี่ ตรงนี้ก็มีร่มให้นั่งทานข้าวได้นะคะ มีคนปูเสื่อรอแล้ว อันนี้รถเทรลเลอร์ของทีมงานนี้ก็จะเป็นอะไรนะ โลเบตนะคะ S700 คันแดงมาแล้ว อันนี้ก็ขุดสองคัน ขุดแคทกับโกเบนะคะ ร้อนจริงๆ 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 สายแข็งบุรีรัมย์ โอ้ ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเขาน่าจะจอดกินข้าวกันแล้วแหละ อ้าว ทำไมคันนี้ไม่จอดอะ <laughs> ไปเทก่อนหรือเปล่า นี่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher นินนะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher นินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher นินนะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher นินด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ เข้ามาดูนะคะ เข้ามาติดตามนะคะ นี่ อันนี้เขาลอกนานะ อันนี้ก็โชคแสนศักดิ์เป็นคนลอกเหมือนกันค่ะ ข้างหลังเป็นเขาอังคารนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นดินดำ ดินภูเขาไฟนะคะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย